Salmon Podcast มันสดอร่อย
In-Ear Pocketbook หลับตาฟังหนังสือ Podcast นี้มีการดัดแปลงเนื้อหาต้นฉบับบางส่วนโดยทีมงาน Salmon Podcast เพื่อให้ได้อรรถรสในการฟังมากขึ้น
จากหนังสือ วิชาเดินทางหลังเลิกเรียน เขียนและอ่านโดย พลอยไพลินตั้งประภาพร บทที่2 มองโกเลียกับความภูมิใจ พี่คนนั้น วันที่ 4 26 กันยายน 2561 อุลาบาตอร์ 28 ชั่วโมงต่อมา 14:35 น.ตามเวลามองโกเลียในที่สุดเราก็มาถึงอุลาบาตอร์ เมืองหลวงของมองโกเลีย ประเทศที่สองของการเดินทาง คนไทยสามารถเข้าไปเที่ยวได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า เรากับคุณไบรอันแลกอีเมลแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันเป็นที่ระลึก ตอนที่โบกมือลาคุณไบรอัน ความรู้สึกใจหายเหมือนตอนที่ต้องบอกลาย่าเวยกับหลิวเวยก็กลับมาอีกครั้ง ใจนึงก็อยากจะเทโรงแรมที่จองไว้ เราหนีตามไปเที่ยวกับคุณไบรอันให้รู้แล้วรู้รอด แต่อย่าดีกว่า คนเราต้องมีทางเป็นของตัวเอง เราเริ่มรู้สึกว่าหนึ่งในเสน่ห์ของการท่องเที่ยวคนเดียว คือการได้พบเจอและพูดคุยกับคนแปลกหน้าที่คาดเดาไม่ได้นี่แหละ จากที่คิดว่าจะเหงา แต่ผ่านมาถึงตอนนี้ มันไม่ได้เหงาอย่างที่คิด ออกจะสนุกดีด้วยซ้ำ เรานัดรถของโฮสเทลที่จองไว้ให้มารับที่สถานีรถไฟ พอเช็คอินเข้าห้องพักเรียบร้อยแล้ว ก็รีบคว้าโทรศัพท์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพื่อติดต่อกับพี่คนนั้น คนแปลกหน้าที่นัดล่วงหน้าเอาไว้ ซึ่งเป้าหมายของเราวันนี้คือจัตุรัสซับบาตอร์ตอน 5 โมงเย็น เล่าถึงจัตุรัสซับบาตอร์ก่อน จัตุรัสแห่งนี้คือสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของมองโกเลีย ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองอูลาบาตอร์ มีรูปปั้นซักบาตอร์ผู้ประกาศอิสรภาพให้มองโกเลียเมื่อปี 1921 ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้า และมีรูปปั้นของเจงกิสข่านอยู่ในบริเวณใกล้เคียง เหลือเวลาอีกหลายชั่วโมง เราไม่อยากจะนอนเรื่อยเปื่อยอยู่ที่โรงแรม ก็เลยออกมาเดินเล่นคนเดียวแถวๆจัตุรัสซับบาตอร์ก่อนเวลา ที่นี่เป็นเหมือนศูนย์กลางคนในเมือง บ่ายแก่ๆแบบนี้ มีเด็กๆมาวิ่งเล่น มีหนุ่มสาวใส่หูฟังปั่นจักรยานไปมา มีคู่รักถ่ายพรีเวดดิ้งพร้อมเพื่อนบ่าวสาว ที่แต่งตัวด้วยชุดพื้นเมืองเต็มยศ เห็นแล้วก็รู้สึกมีชีวิตชีวา และก็น่ารักดี ผู้คนที่นี่ก็หน้าตาดี รูปร่างผิวพรรณคล้ายคนจีนหรือคนเกาหลี แต่แต่งตัวสไตล์ยุโรป ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกของเรา ที่ได้ใช้เวลาในการนั่งสังเกตสิ่งรอบตัว ผู้คน จนสามารถเก็บรายละเอียดได้มากขนาดนี้ ถ้าเป็นทริปที่ไปกับเพื่อนหรือครอบครัว คงไม่ได้มานั่งนิ่งๆแบบนี้แน่ ระหว่างนั่งคิดอะไรเพลินๆ คุณลุงชาวมองโกเลียที่กำลังจูงเด็กคนหนึ่งออกมาเดินเล่น เห็นเรานั่งคนเดียว ลุงคงกลัวว่าจะเหงา ก็เลยเดินปรี่เข้ามาคุย แต่ไม่ใช่การคุยแบบธรรมดา แต่เป็นการคุยด้วยภาษามองโกเลีย สิ่งที่เราจับคำพูดของลุงได้ก็คือ มองโก เป็นระยะ ซึ่งเราอยากจะบอกลุงว่า ลุงคะ ลุงคิดว่าคนที่หน้าตาและการแต่งตัวออกเป็นนักท่องเที่ยวขนาดนี้ จะฟังสิ่งที่ลุงพูดออกไหม แต่เอาล่ะ เราต้องตั้งสติและใช้ทักษะทั้งหมดในชีวิตไขปริศนาครั้งนี้ โอเค คำใบ้ที่1คือเราเจอกันครั้งแรก คำใบ้ที่2มีคำว่ามองโกในประโยค และสุดท้าย คำใบ้ที่3เราเป็นนักท่องเที่ยว จากคำใบ้3อย่างนี้ เราขอเดาว่า คุณลุงคงจะถามว่า เรามาเที่ยวมองโกเลียกี่วัน ใช่ ต้องใช่แน่ๆ เราเลยชู3นิ้วเป็นคำตอบ ลุงอุทาน โอ้ ออกมาด้วยความประหลาดใจ พร้อมรอยยิ้มและพยักหน้าอย่างคนเข้าอกเข้าใจ ตอนนั้นในใจมีแต่คำว่า เชี่ย ยาวมาก เพราะนั่นแปลว่า ลุงเข้าใจ ฉะนั้น คุณได้ไปต่อ มา ลุงมา หนูพร้อมคุย ปริศนาข้อต่อมาคือ คุณลุงชี้ที่ตัวเอง และพูดว่ามองโก และชี้กลับมาที่เราทำหน้าอย่างคนช่างสงสัย คงจะถามว่า เรามาจากที่ไหนสินะ เราตอบกลับไปด้วยความมั่นใจ ไทยแลนด์ ลุงก็พยักหน้ารับ พร้อมทำเสียง ไทยแลนด์ ด้วยความประหลาดใจอีกครั้ง เรานั่งคุยกับคุณลุงไปพลางๆ เข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง แต่ก็สนุกดี คุณลุงทำให้เราเข้าใจว่า บางทีภาษาก็ไม่จำเป็นเสมอไป เพราะยามจำเป็น คนเราต้องหาทางใช้ภาษากาย สื่อสารกันอยู่ดี และแล้วก็ใกล้ถึงเวลาที่เรานัดกับพี่คนนั้น เราเหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายรูปโปรไฟล์ Facebook ของพี่คนนั้น เรารีบโบกมือทักทาย ผู้ชายคนนั้นก็ส่งยิ้มแล้วเดินตรงมาหา ใช่จริงด้วยว่ะ เราขอแยกตัวออกมาจากคุณลุงมองโกเลีย แล้วเดินเข้าไปทักพี่คนนั้น พร้อมกล่าวทักทาย ในใจนี่อยากจะกรี๊ดให้ลั่นมองโกเลีย ในที่สุดก็ได้พูดภาษาไทยกับคนไทยด้วยกันสักทีโว้ย เราถามชื่อพี่เขาตอนที่ได้พบกัน เพราะตั้งแต่คุยกันที่เมืองไทย จนได้มาเจอกันที่มองโกเลีย เพิ่งมีโอกาสได้ถามชื่อพี่เขาอย่างเป็นทางการ พี่เขาแนะนำตัวว่า ตัวเองชื่อเอ็ม โดยพี่เอ็มพาเพื่อนใหม่อย่างเราไปกินบาร์บีคิวที่ร้าน BD Mongolian Barbecue ที่ไม่ไกลจากจัตุรัสมากนัก จุดเด่นของร้านก็คือ บาร์บีคิวบุฟเฟ่ที่มีวัตถุดิบให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ อาหารทะเล ผัก ลูกชิ้น และอีกสารพัดอย่างที่พอจะเอามาทำบาร์บีคิวกินได้ และไม่ใช่แค่วัตถุดิบ แต่ยังมีซอสมากมายให้เลือกชิม เลือกผสมได้ตามอัธยาศัย ถ้าถามว่าบาร์บีคิวร้านนี้อร่อยไหม คิดว่าคำตอบก็คงจะขึ้นอยู่กับตัวเราว่า จะเลือกสิ่งที่ถูกต้องให้ตัวเอง หรือเลือกซอสผิดชีวิตเปลี่ยนกันแน่ ระหว่างนั่งกินบาร์บีคิว เราเลยถือโอกาสถามข้อมูลการเดินทาง และการเตรียมตัวขึ้นรถไฟ ที่เราจะต้องขึ้นเมื่อไปถึงเมืองเอียคุส และข้อมูลที่ได้จากพี่เอ็มก็คือ 1. อย่ากินอาหารบนรถไฟ เพราะแม่งไม่อร่อย 2. การไม่มีคนคุยด้วย มันเหงากว่าที่คิด 3. ตอนแรกก็จะตื่นเต้น แต่ผ่านไป1วัน ก็จะเริ่มเหมือนผักดองที่นอนเปื่อยอยู่บนเตียง 4. ระหว่างทางไม่มีสัญญาณมือถือ จะติดต่อโลกภายนอกได้เวลาที่รถไฟจอดเท่านั้น ได้คำแนะนำแบบนี้แล้ว ก็มีกำลังใจในการเที่ยวขึ้นมาเยอะเลย หรอวะ อย่างเรื่องอาหารคือสบายมาก เพราะเราก็เป็นคนกินง่ายระดับหนึ่ง เรื่องเหงายิ่งไม่มีทางเลย เพราะหลายวันที่ผ่านมาเราก็เจอคนแปลกหน้าที่คุยกันถูกคอตั้งหลายคน เพราะงั้นเรื่องเนี้ยสบาย เรื่องสัญญาณมือถือ เราก็มั่นใจในเครือข่ายสีเขียวที่พกมาจากประเทศไทย เพราะที่ผ่านมาก็ใช้ได้ดีอยู่ ยกเว้นในมองโกเลียนี่แหละ ที่ใช้งานซิมค่ายนี้ไม่ได้ ส่วนเรื่องที่กังวลที่สุดสำหรับเรา น่าจะเป็นการมีชีวิตที่นอนเปื่อยเหมือนผักดองมากกว่า แต่มันจะเท่าไหร่กันเชียว กินอิ่มแล้ว เราขอพี่เอ็มถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกหนึ่งใบ และอีกใบให้พี่เอ็มเก็บไว้เป็นของขวัญสำหรับการเจอกันครั้งแรก ที่จริง การเจอพี่เอ็มก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่สำหรับที่นี่และเวลานี้ การได้เจอคนไทย และได้พูดภาษาไทย โดยไม่ต้องสนใจคนรอบข้าง ก็ทำให้วันแรกในมองโกเลียของเรา ผ่านไปได้อย่างสวยงาม แต่ การผจญภัยของจริงจะเริ่มต้นขึ้น ในวันพรุ่งนี้ต่างหาก มองโกเลีย นอนเกอ วันที่ 5 27 กันยายน 2561 อุลาบาตอร์ ว่ากันว่าถ้ามามองโกเลียแล้วไม่ได้นอนเกอ ก็เหมือนมาไม่ถึง คล้ายๆเวลานักท่องเที่ยวต่างชาติมาไทย แล้วต้องได้ขี่ช้างอะไรแบบนั้น เราจองทัวร์เพื่อนอนเกอที่กอคีเทเรส National Park ไป2วัน1คืนเก๋ๆ แต่ราคาไม่ค่อยจะเก๋สักเท่าไหร่ เพราะช่วงที่ไป ไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นเข้ามาจอยกลุ่มด้วย ก็เลยต้องจ่ายค่าทัวร์คนเดียวเต็มๆ ในราคา 150 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,000 บาท อธิบายมาถึงตรงนี้ หลายคนคงอาจนึกภาพเกอไม่ออก เกอมีหน้าตาเป็นอย่างไร ซึ่งเกอคือบ้านพักชั่วคราวของชาวมองโกเลีย โดยความที่ชาวมองโกเลียส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์ และมักจะเร่ร่อน เกอจึงถือกำเนิดขึ้นมา จากการนำไม้มาสร้างเป็นโครงคล้ายกระโจม และหุ้มด้วยหนังสัตว์ เพื่อให้ความอบอุ่น ภายในมีเฉพาะข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น เช่น ที่นอน ผ้าห่ม เตาผิง เพื่อให้สะดวกต่อการเคลื่อนย้าย เราออกเดินทางตอน 9 โมงเช้าด้วยรถยนต์ พี่คนขับเปิดประโยคทักทายเราถึงสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวเย็น แต่ตัวเรากลับรู้สึกร้อนแปลกๆ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะเช้านี้อากาศสดใส มีแสงแดดอ่อนๆ ทำให้อากาศมองโกเลียไม่ได้หนาวอย่างที่เราคิดไว้ กอคีเทเรต National Park เป็นอุทยานแห่งชาติที่อยู่ห่างจากตัวเมืองอุลาบาตอร์ประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง แต่ plan ของเราวันนี้ก็คือ แวะเที่ยวที่อนุสาวรีย์เจงกิสข่านกันก่อน ซึ่งนั่งออกมาไม่นาน ท้องฟ้าที่สดใสมาตลอดทางก็อึมครึม บรรยากาศเริ่มหม่น จนต้องเปิดเพลง High Hope ของโคดาไลประกอบการเดินทาง และพอฟังมาถึงตรงนี้ อยากให้ลองเปิดเพลงตามไปด้วย เพื่อให้ได้อรรถรสในการฟังมากขึ้น รถวิ่งไปบนถนนที่ทอดยาว ท้องฟ้าสีหม่นสองข้างทาง มีลานหญ้าสีน้ำตาล ของฤดูใบไม้เปลี่ยนสี เมฆที่ก่อตัวเริ่มกลายเป็นเม็ดฝน ตกลงมากระทบกับตัวรถ ค่อนข้างดังพอสมควร อากาศน่าจะเย็นกำลังพอดี หมอกจางๆ ปรากฏตามถนน บรรยากาศดีและโรแมนติกมาก เราลดกระจกรถลง และยื่นมือออกไปรับลมเย็นด้านนอก คือเชี่ย หนาวจนแทบเก็บมือเข้ามาในรถแทบไม่ทัน เราปิดเพลง แล้วหันไปยิ้มเจือนๆใส่พี่คนขับรถ พร้อมรูดซิปเสื้อกันหนาวกลับขึ้นมาเหมือนเดิม และในที่สุด เราก็มาถึงอนุสาวรีย์เจงกิสข่าน จังหวะที่ก้าวเท้าลงจากรถ พี่คนขับก็เดินนำหน้าเราไปแล้ว ช่วงจังหวะลงมา เราแอบเผลอร้องอุทาน อุ้ย ออกมาอย่างลืมตัว หลายคนคงคิดว่าอนุสาวรีย์คงสวยมากสินะ แต่เปล่าเลย มันหนาวแบบโคตรหนาวเลยเว้ย เรารีบตะโกนเรียกพี่คนขับให้กลับมาเปิดรถอีกครั้ง จุดนี้เสื้อกันหนาวตัวเดียวที่ใส่มาเริ่มเอาไม่อยู่ และจากฝนปรอยๆ ลมเบาๆแสนโรแมนติก ก็ถูกแทนด้วยหิมะ และลมที่แรงขึ้นเรื่อยๆ เชื่อแล้วว่ามองโกเลียหนาวจริง หนาวไปถึงกระดูกเลยเว้ย เราหยิบเสื้อกันหนาวอีกตัวกับถุงมือที่บาง จนไม่น่าจะเรียกตัวเองว่าถุงมือกันหนาวมาใส่เพิ่ม เรารีบวิ่งเข้าไปหลบหิมะและลมในตัวอาคาร พร้อมกับในใจที่แอบขอโทษมองโกเลียบ่อยๆ ที่เราสบประมาทความหนาวของเธอ แต่ยังไงก็ไม่ลืมที่จะแวะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกซะหน่อย อนุสาวรีย์เจงกิสข่าน ยิ่งใหญ่ อลังการ สมเป็นอนุสาวรีย์ที่ใหญ่ที่สุดในมองโกเลีย ฐานของรูปปั้นเจงกิสข่าน เป็นอาคารสีขาวทรงกลมที่สร้างมาจากสแตนเลส ซึ่งเป็นส่วนของนิทรรศการให้ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของชนชาติมองโกเลีย ที่เดินเข้าไปชมได้แบบเพลินๆ นอกจากนั้น เราสามารถขึ้นไปจุดชมวิว ซึ่งก็คือรูปปั้นในสวนหัวม้าที่ว่ากันว่าวิวสวยมาก แต่น่าเสียดายที่เราไม่ค่อยได้เห็นอะไรมาก เพราะทั้งหมอกและหิมะกำลังกระหน่ำ แล้วเราก็มัวแต่หาทางเอาชีวิตรอดจากความหนาว หลังจากเอาตัวรอดจากจุดนั้น ในที่สุดเราก็มาถึงกอคีเทเรต National Park ไฮไลท์ของการมามองโกเลียของเรา และที่นี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แค่มาถึงทางเข้าอุทยาน ก็ทำให้เราร้อง อู้ ออกมาไม่รู้กี่ครั้ง ซึ่งเสียงร้องนี้หมายถึงหนาวหรือเปล่า เปล่าเลย เพราะวิวตรงหน้าที่เห็นมันสวยมาก ถัดจากลานหญ้ากว้างไป กลายเป็นภูเขาสีเขียว ลายล้อมทั่วอุทยานทั้งสองข้างทาง มีฝูงจามรี ฝูงม้า และก็ฝูงแกะอยู่เป็นระยะ เราอุทานกับตัวเองในใจว่า โคตรชอบเลย แล้วก็อดไม่ได้ที่จะหันไปบอกพี่คนขับว่า ตัวเองชอบสถานที่นี้มากๆ หิมะก็ยังคงตกปล่อยๆ อากาศก็ไม่มีทีท่าว่าจะอุ่นขึ้น และรถก็ได้มาจอดบริเวณเนินเขาที่มีเกอสีขาวนับสิบหลังเรียงรายอยู่ ซึ่งนอกจากตัวเองแล้ว เราก็ไม่เห็นนักท่องเที่ยวคนอื่นเลยสักคน เราจึงทำได้แค่หันไปบอกลาพี่คนขับ ที่จะกลับมารับเราในวันพรุ่งนี้ แต่พอได้มาเห็นใกล้ๆ เราก็แอบดีใจที่จะได้นอนเกอขนาดใหญ่นี้คนเดียว แต่ที่ไหนได้ อยู่ดีๆ กลับมีคนทักทายและถามชื่อเราขึ้นมาซะก่อน Unlock วันที่ 5 27 กันยายน 2561 อุลาบาตอร์ เพื่อนร่วมเกอของเราก็คือคุณป้าแนนซี่จาก阿拉สก้า และคุณป้าดอบบี้จากซีแอตเทิล ทั้งสองคนเดินทางด้วยเส้นทางทรานมองโกเลีย จากเซนต์ปีเตอร์เบิร์กมาจบที่มองโกเลีย มองแวบแรกก็พอจะรู้ได้ว่า ทั้งสองคนคงเป็นคู่หูที่แสบใช่เล่น นอกจากจะเที่ยวเก่งแล้ว คุณป้าทั้งสองคน ยังเมาส์เก่งเป็นอันดับหนึ่ง ตั้งแต่เราเข้ามาในเกอ ก็ยังไม่เห็นคุณป้าจะหยุดเมาส์กันเลยสักที ซึ่งเรื่องหลักๆที่เราได้ยินก็คือ ในแพ็กเกจทัวร์บอกว่าจะมีกิจกรรมขี่ม้า แต่คุณป้าสองคนแย่งกันบอกว่ายังไม่ได้ขี่ม้าเลยตั้งแต่เมื่อวานเพราะทัวร์ให้เหตุผลว่าหาม้าไม่ได้ เราก็ได้แต่สงสัย เดี๋ยวนะ บริการขี่ม้าเขาไม่ได้มีม้าเตรียมไว้ให้อยู่แล้วหรอ หลังจากได้ยินเหล่าป้าๆคุยกันสักพัก ก็จับใจความได้ว่า ทั้งสองคนคาดหวังว่าจะได้ขี่ม้าในวันนี้ เพราะวันพรุ่งนี้ต้องกลับเข้าเมืองแล้ว แต่ก็ยังโดนเบี้ยวเป็นครั้งที่สอง ด้วยเหตุผลว่า ม้าหนีขึ้นเขาไปแล้ว ถามว่างงไหม คืองงมาก แต่เห็นแล้วก็อดขำคุณป้าสองคนที่ว้าวุ่นกับการขี่ม้าไม่ได้ และยังว้าวุ่นไม่พอด้วยความคิดและรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของคุณป้าดอบบี้ ที่บอกให้เราไปขอเรื่องขี่ม้ากับเขาอีกรอบ เพราะหน้าตาเราน่ารัก น่าจะช่วยคุณป้าทั้งสองคนได้ คือนี่มันทฤษฎีไหนกันเนี่ย แต่สุดท้ายเราก็เดินไปทวงม้าให้คุณป้าทั้งสองแบบงงๆ ผลที่ได้ก็คือคนดูแลม้าตอบกลับมาว่าจะจัดการเรื่องม้าให้ในอีก1 ชั่วโมง อ้าว อยู่ดีๆได้ผลเฉยเลยว่ะ คุณป้าแดนซี่กับคุณป้าดอบบี้ถึงกับดีใจ กระโดดโลดเต้นในเกอ และก็ยังไม่ถึง1 ชั่วโมงดี ก็มีคนเข้ามาเคาะเรียกให้ออกไปขี่ม้า คุณป้าทั้งสองรีบคว้าเสื้อกันหนาวมาใส่และรีบร้อนออกไปหน้าประตู แต่คนดูแลม้าบอกเหล่าป้าๆว่า ยังไม่ถึงเวลาให้รอก่อน แต่กลับเรียกเราให้ขึ้นไปขี่ม้าแทน บ่ายโมง อากาศยังคงหนาวเยือกแม้หิมะจะหยุดตกแล้วก็ตาม เด็กผู้หญิงจากประเทศที่มีอากาศร้อนกับโคตรร้อน ต้องมาทนขี่ม้าเป็นชั่วโมงในสภาพอากาศที่หนาวจนเข้ากระดูกแบบนี้ ถามว่าวิวรอบข้างสวยไหมมันก็สวยดีอยู่หรอก แต่จะดีมาก ถ้ามันไม่หนาวขนาดนี้ แล้วตกลง ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย แต่จะให้ยอมแพ้ก็เสียดายเงินที่จ่ายไปแล้ว เลยได้แต่ทำใจดีสู้เสือ นับถอยหลังว่า เมื่อไหร่จะหมดชั่วโมงสักที จะแข็งตายบนหลังม้าอยู่แล้ว โชคดีที่คนดูแลม้า เห็นเรานั่งหนาวจนตัวสั่นหงึกๆ ก็เลยจัดแจงหาเสื้อกันหนาวอีกตัวมาให้ แต่ถึงอย่างนั้น เราก็ยังคิดถึงไออุ่นในเกอเหลือเกิน จำได้ว่า ตอนนั้นเรานั่งตัวหดเป็นกิ้งกือสั่นอยู่บนหลังม้า พร้อมชุดอ้วนๆ3ชั้น พูดชื่นชมความงามของวิวที่เห็น ด้วยเสียงที่ติดอ่าง และสูดน้ำมูกเป็นระยะเพราะความหนาว เส้นทางการขี่ม้า เริ่มจากการเดินลงเนินที่พัก ขึ้นไปที่เนินถัดไป ระหว่างทางต้องเดินผ่านฝูงจามรี ที่กำลังกินหญ้าในระยะประชิด ซึ่งประชิดกันจนแอบกลัวว่าจะโดนขวิดเอาได้ มีฝูงวัวนอนเอกเนกอยู่บนพื้นหญ้า มีคนกำลังควบม้าวิ่งอยู่ไกลๆ แล้วก็มีเกอมากมายตั้งอยู่เป็นระยะระยะ ได้มองอะไรเพลินๆสักพัก รู้สึกตัวอีกที อุณหภูมิก็เริ่มอุ่น มีแสงแดดจางๆ ลอดจากก้อนเมฆ พอท้องฟ้าเริ่มเปิด เราก็ได้เห็นเฉดสีสดใสของทุกอย่างรอบตัว ภูเขาที่เคยมองว่ามันเป็นสีน้ำตาล ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวทอง เหมือนอยู่ๆพระเจ้าก็กด saturation ให้ทุกอย่างรอบตัว จนภาพตรงหน้าสวยเกินกว่าที่จินตนาการไว้ในตอนแรกซะอีก ไม่น่าเชื่อว่า เด็กที่งอแงเหมือนคนอกหักที่อยู่ดอนเมืองวันก่อน ตอนนี้จะมาขี่ม้าชมวิวที่สวยงามอย่างสบายใจอยู่ที่มองโกเลีย เรากลับมาถึงเกอพร้อมรอยยิ้ม ป้าแนนซี่และป้าร็อบบี้ออกมายืนรอ ออกไปขี่ม้าอยู่หน้าเกอก่อนแล้ว และพอคุณป้าสองคนออกไป เราก็เริ่มกิจกรรมสำรวจเกอทันที ภายในเกอตรงกลาง มีเตาผิงกับโต๊ะหนึ่งตัว มีเตียงนอน4เตียงวางอยู่รอบๆ มีห้องน้ำรวมอยู่ด้านนอก ตอนแรกทัวร์บอกว่า เราจะได้มาใช้ชีวิตกับคนพื้นที่ แต่ดูเหมือนที่นี่จะเป็นเกอที่สร้างขึ้น เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวมากกว่า เราตั้งกล้องถ่ายรูปตัวเองเก็บไว้ ครั้งหนึ่งในชีวิต เราเคยมานอนในเกอที่มองโกเลียแล้ว แต่การถ่ายรูปโดยไม่มีใครนับ 1 2 3ให้ มันช่างเป็นบรรยากาศที่โหวงเหวงไม่น้อย โดยหลังจากถ่ายรูป เราก็นั่งเล่นอยู่ที่เกอสักพัก แล้วก็เตรียมตัวออกไปเดินถ่ายรูปเล่นข้างนอก เราเดินสำรวจพื้นที่ ตั้งกล้องถ่ายรูปตัวเองกับวิว กระโดดโลดเต้นตะโกนคนเดียว ตอนแรกก็รู้สึกแปลกเล็กน้อย แต่อยู่คนเดียวแบบนี้ก็ดีนะ จะทำอะไรบ้าบอแค่ไหนก็ได้ ไม่ต้องอายใคร ตอนที่นึกถึงการอยู่คนเดียวของตัวเอง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนจากสีฟ้าอ่อน กลายเป็นสีชมพูอมม่วง ก้อนเมฆค่อยๆเคลื่อนตัวตามแรงลม ตอนนั้นเรานึกอยากจะเดินขึ้นไปเนินสูง เพื่อหาจุดชมวิว และเราก็ได้เดินขึ้นไปบนเนินสมใจ รู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก และที่สำคัญ พอมานึกจริงๆแล้ว การมาเที่ยวคนเดียว มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดไว้ พออากาศเริ่มเย็นลง เราก็เดินกลับมาที่เกอ เพื่อรออาหารเย็นที่ทัวร์เตรียมไว้ให้ ส่วนคุณป้าทั้งสองคนก็ยังคงเมาไม่หยุด ป้าแนนซี่เปิดสมุดแล้วลงมือวาดรูปอะไรบางอย่าง เราแอบชะเง้อมองเล็กน้อย ถึงได้เห็นว่าคุณป้าวาดรูปวิวภูเขา วิวเดียวกับที่เราเห็นก่อนกลับเข้ามาไม่ผิด นอกจากจะเที่ยวเก่งและคุยเก่งแล้ว คุณป้าแนนซี่ยังวาดรูปเก่งมากด้วย เราเลยขอให้คุณป้าแนนซี่วาดตัวเองลงในสมุดบันทึกที่พกมา พร้อมกับยื่นสมุดบันทึกของตัวเองให้ คุณป้าพยักหน้าและรับสมุดของเราไปแต่โดยดี และขณะที่คุณป้ากำลังวาดรูปอยู่ คุณป้าดอบบี้ก็ถามคำถามทำลายความเงียบระหว่างการนั่งเป็นแบบวาดรูปของเรา เกี่ยวกับเหตุผลที่ชื่นชอบในเรื่องการท่องเที่ยว เรานั่งนึกอยู่สักครู่ พร้อมบอกเหตุผลออกไปว่า มันคือการได้เจอสิ่งใหม่ วัฒนธรรมใหม่ สถานที่ใหม่ ได้เจออากาศหนาว ได้กินอาหารแปลก และการท่องเที่ยวทำให้ตัวเองได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากทีเดียว ซึ่งสิ่งที่เราตอบออกไป เราตอบไปโดยไม่ทันได้มองคุณป้าดอบบี้ เพราะต้องนั่งมองตรงให้คุณป้าแนนซี่วาดรูปไปเรื่อยๆ แต่ก็พอได้ยินเสียงขีดเขียน และพอจะเดาได้ว่าเขากำลังจดคำตอบของเราลงในสมุด คุณป้าดอบบี้ถามต่อถึงการเรียนรู้ที่ได้จากการท่องเที่ยว เราเลยนึกย้อนไปสิ่งที่เคยคุยกับคุณไบรอัน ก่อนที่จะตอบอย่างไม่ลังเลว่า I'm proud of myself ไม่รู้ว่าคุณป้าดอบบี้ทำหน้ายังไงเมื่อได้ยินคำตอบของเรา แต่ที่แน่ๆ เราเห็นสีหน้าของคุณป้าแนนซี่ที่เงยขึ้นมาและยิ้มให้เราอย่างเอ็นดู คุณป้าแนนซี่เอ่ยปากชมเราว่า เป็นคำตอบที่ดีมาก ก่อนจะก้มหน้าลงเพื่อวาดรูปเราอีกครั้ง ตอนนี้เราได้บทเรียนของตัวเองหนึ่งข้อ นั่นก็คือ บทที่1 ภูมิใจในตัวเอง
ติดตามรายการ In-Ear Pocketbook ได้ทุกวันอาทิตย์ ทุกช่องทางของ Salmon Podcast